สวัสดีวันพุธค่ะ วันนี้มีส่งมอบรถ Toyota Revo ห้องเย็นนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าเก่ามาจากลพบุรีนะคะ ตอนแรกเคยซื้อรถเบนซ์ไปนะคะ เมื่อหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจขายหมูนะคะ ก็เลยต้องใช้ห้องเย็นนะคะ พอคิดว่าต้องใช้ห้องเย็นลูกค้ากลับมาที่เดิมเลยค่ะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ คันนี้นะคะภายในเป็นรถไว้สำหรับ นี่ค่ะห้อยหมูเลยนะคะ ไว้สำหรับห้อยหมูเลยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถห้องเย็นความเย็นติดลบประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศานะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ เมื่อลูกค้าเก่า วี ไอ พี มาซื้อรถนะคะ เราก็ต้องมีของสมนาคุณให้ลูกค้าค่ะ วันนี้เราก็เลยจัดสติกเกอร์นะคะ โชคดีที่เจอกันให้ลูกค้าเลยนะคะ สติกเกอร์นี้นะ เป็นบัตรแบบนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่มีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็บัตร วี ไอ พี card นะคะ สามารถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ ปีละหนึ่งครั้งที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานี่แล้วก็บัตร วี ไอ พี card สามารถที่จะนำมาเพื่อเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ จากคอมมิชชั่นปกตินะคะ ลูกค้าก็จะได้เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะแล้วก็เข้ามาล้างรถฟรีได้เดือนละสองครั้งนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้า influ ของเรานะคะ เจอสติกเกอร์หรือว่าบนถนนนะคะ เจอสติกเกอร์นี้ที่ไหนนะคะ เขาก็จะเข้าไปชาร์จ แล้วก็มอบของรางวัลบัตรเติมน้ำมันให้ครั้งละ สามร้อย บาทต่อเดือนค่ะเนี่ยชื่ออะไรคะ
ผมชื่อลุงเหน่งหรือนายกรันนิลวัฒน์จากจังหวัดลพบุรี
อื ม
สาเหตุที่ต้องซื้อรถมือสอง
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่าเราไม่ได้ขับเองลูกน้องขับ
อ่า
แต่ต้องเป็นมือสองที่สภาพสุดยอดมากของกฤษดาเนี่ยรถเขาดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเชิญชวนคนที่ใช้ลูกน้องขับรถนะต่างจังหวัดมาซื้อรถที่กฤษดานี่ครับบางแคเนี่ยฮะ
กับเซลล์ชื่ออะไรคะ
กับเซลล์คือชื่อคุณเต๋าครับโอ้สุดยอดมากเขาดูแลดีอะไรดีทุกอย่างเลย
อืม
ขอให้มาสนใจซื้อที่นี่ไม่ต้องไปหาที่อื่นเลย ผมนะหามาทั่วมาถูกใจที่นี่แบบเขาดูแลดีเปลี่ยนให้อะไรให้ตามที่เขาตกลงหมด
ค่ะ ค่ะ
รถปรับสภาพดีเขาดูแลดีมากยอดเยี่ยมครับ
คันที่เท่าไหร่แล้วคะสำหรับ
เชลนี่คันที่สาม
คันที่สามนะคะ
ครับผม
อ่ะ ขอสามคำจับจับหน่อย
ก็เชิญชวนครับ ขอให้ทุกคนคิดแล้วมาที่นี่เลยครับคนที่จะซื้อรถให้ลูกน้องขับ
อืม ค่ะ
อย่าไปซื้อมือหนึ่งซื้อมือหนองมือหนึ่งไม่ได้เพราะว่าลูกน้องมันไม่ใช่รถมันเดี๋ยวมันเหยียบพังหมด
อืม ค่ะ
เราต้องใช้มือสองที่สภาพดีที่ราคาก็ไม่แพงมาก
อ่า ค่ะ
ขอพี่น้อง ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศนะครับลพบุรีกำลังจะมีงานสมเด็จพระนารายณ์มหาราชวังนารายณ์ก็แต่งไทยทั้งเมืองเชิญชวนไปเที่ยวจังหวัดลพบุรีของเรานะครับเป็นเมืองที่สวยงามเป็นเมืองของสมเด็จพระนารายณ์ครับสุดครับ
ค่ะ อ่าไปกันเลยนะคะจังหวัดลพบุรีค่ะ
ครับสุดยอดครับ
อ่าขอบคุณเฮียเน่งมาก ๆ ค่ะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ แล้วก็วันนี้นะคะ มาชำระเงิน แล้วก็เดี๋ยวเราจัดส่งรถให้ลูกค้าที่จังหวัดลพบุรีกันค่ะ ไปกันเลย โปรโมชั่นดีๆ ยังมีอยู่นะคะสำหรับใครที่หารถมือสองนะคะ แต่ลูกค้าอยู่ไกลไม่สามารถมาดูรถได้นะคะ ลูกค้าแจ้งเซลล์ลูกเต๋าได้เลยค่ะ ยินดีบริการให้ถึงหน้าบ้านเลยจ้า